สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับผมวันจันทร์นะครับผมฮานอยวันจันทร์มื้อนี้แต่ว่าไปเบิ่งผลประกอบการเมื่อวานนี้เนาะครับ อ่าพิเศษบ่เข้าเนาะครับเพื่อนๆ เอ่อได้เด่นเจ็ดกับแปดแต่ว่าไปออกหกสี่กับห้าหนึ่งเนาะครับ เป็น ห้าหนึ่งนี่เป็นเลขเด่นของปกตินะครับผมสลับกันเมื่อวานขอพูดขออภัยเพื่อนๆในไลน์นะครับเนาะ ส่วน วี ไอ พี ให้เด่นหกกับเจ็ดไป เลขออก หกหกนะครับผม อยู่ บ่ได้อยู่ เป็นตัวแรกเลยแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เน้นนะครับบ่คิดว่ามันจะเบิ้ลนะครับเพื่อนๆ หก มักหกแต่ว่า ก็คิดอยู่แต่ว่ามักหน่อยกว่าหกเจ็ดนะครับเพื่อนๆก็ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเพื่อนๆมื้อนี้มาเบิ่งกันต่อเลยครับผม ส่วนแนวทาง ฮานอยมื้อนี้นะครับผมก็พิเศษนะครับผมได้เด่น เด่นหกกับเจ็ดนะครับผมก็จับคู่ก็มีหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ตัวนี้เป็นตัวเน้นนะครับเพื่อนๆตัวบนแล้วก็ห้าเจ็ด หก อ่า หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าแล้วก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งตัวนี้เป็นชุดรองของฮานอยพิเศษนะครับผมส่วนอ่า ปกติมื้อนี้ครับผมปกติได้เด่นแปดกับเก้านะครับผม ก็ แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดตัวนี้เป็น ชุดที่ตัดมาแล้วนะครับของฮานอย ปกตินะครับเพื่อนๆก็ พิจารณาเบิ่งนะครับผมส่วน วี ไอ พี นี่ก็เด่นแปดคือกันนะครับผมเด่นแปดกับเก้านะครับผม วี ไอ พี นี่ สูตรเขามา หมู่บ้านก็กับเขาตัวเน้นนะครับตัวนี้ก็เขาเด่นหกนะครับมื้อนี้มาเบิ่งว่าวันที่สามมันสิเขาซ้อนบ่นะครับเด่นแปดมีแปดหกแปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ ก็มีตัวรองอีกตัวนึงก็คือห้าแปดห้าเก้านะครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้นะครับผมเนาะ ก็ฝากพิจารณาเบิ่งนะครับ เพื่อนๆมักค่อยตามนะครับผมตรงใจค่อยจัดเนาะครับเนาะสำหรับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่พี่ๆน้องเข้ามา รับชมรับฟังแนวทางนะครับผมก็ให้เพื่อนๆทุกท่านมีโชคมีลาภกันนะครับผมมื้อนี้ ก็ขอสวัสดีครับผม